ทำไมต้องนิ่งทำไมต้องเข้ม
หนีไปแป๊บเดียวบอกให้เฝ้าหน่อย
<laughs> หยิบหอมเจียวให้เอฟ
คิดดูดิ
ซี ดู
ดูนี่หอมเจียวพี่ชาตินี่เขาไม่ได้เรียกว่าหอมเจียวแล้ว
คุณ ตรงไหนอะที่เราจะมาตั้งตลาดนัดอะ
ขับรถเข้าไปอีก
ตลาดเปิดใหม่อะนะ
ใช่ใช่
โอ้อยู่ข้างหน้านี่วิวสวยมากเลยบรรยากาศดีโอ้โหถ้าเราตั้งร้านจะมีคนไหมเนี่ยอยู่ในป่าขนาดนี้
มีคุณรู้เปล่าวันนี้มี ซี อี โอ มาด้วยนะ
ไปงั้นเดี๋ยวรีบไปตั้งร้านเดี๋ยวไปเปิดคลิปวันนี้นู่นเลยครับ
ใช่
A few moments later.
คือมันไล่เราแล้วไม่ใช่ไล่เรานะไล่ไล่ OZREALMAN
อืม
แดดตอนเช้า
แดดตอนเช้าดีมากวันนี้ถึงตลาดนัดที่เราจะมาตั้งแล้วใช่ไหม
ใช่ ถูกต้องเนี่ยตลาดนัดของเราไม่มีคนเลยอะตลาดนัด
ใช่คนเงียบเหงามากเลย
เราต้องมาตั้งร้านรอลูกค้าเพื่อที่จะว่าวางขายทำอะไรให้เสร็จ
เออ เปิดคลิปก่อนดีกว่า
เออโอ้ยเอ้ยลืมสวัสดีค่ะมาพบกับพี่เจี๊ยบในช่อง Hwanjeab Channel นะคะวันนี้เราจะมาเปิดตลาด อี พี ที่แล้วก็เป็นเปิดร้านกาแฟ อี พี นี้เราจะเป็นเมนูทอดนั่นก็คือไก่ทอดหาดใหญ่
อ๋อเอาร้านไก่ทอดหาดใหญ่มาลงที่เมืองกาญ
งั้นเดี๋ยวพี่เจี๊ยบขอเวลาจัดร้านแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวมาดูต่อไปว่าวิธีหมักไก่ยังไงอะไรยังไง
เดี๋ยวเข้าไปดูวิธีหมักไก่เออพูดอะไรพี่เจี๊ยบอ่ะ
ใช่โอเค ไป
Two thousand years later.
พี่
เป็นไงเรียบร้อยไหม
กว่าจะได้เปิดร้านลูกค้าหนีหมดแล้ว
เรามาดูส่วนผสมกันก่อนดีกว่านี่อันดับแรกก็มีกระเทียมประมาณสองหัวอันนี้เป็นเม็ดผักชีเอ้ยไม่ใช่เม็ดพริกไทย
อืม ไปหมดแล้วสมองสมอง
สมองเช้าเกินอันนี้เป็นเม็ดยี่หร่า
ไม่
ก็เม็ดผักชี
ต้องใช้อีกเหรอ
ใช่เพื่อ
โอ้ปกติไม่เคยใช้
ให้มันหอมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเจียวหอมแดงด้วยก็มี
อ๋อทีเด็ดเลยไก่ทอดหาดใหญ่ต้องมีหอมแดง
แล้วก็มีนี่ซอสปรุงรสฝาเขียวน้ำเกลือแล้วก็ผงปรุงรสน้ำปลานี่แล้วก็น้ำตาลทรายแดงถูกแล้วแล้วก็มีแป้งข้าวเจ้า
อ่าโอเค น้ำตาลทรายแดง เอามาทำอะไรแป้งข้าวเจ้า
ก็หมักแป้งไงแป้งข้าวเจ้ากับแป้งสาลีใช่
ชุบแป้งทอด เนี่ยเหรอไก่ทอดหาดใหญ่มีแค่นี้สุดอะ
มีแค่นี้สูตรมีแค่นี้
แล้ววันนี้ไก่เราใช้ไก่
พอเราซื้อไก่ทั้งตัวมาแล้วก็เราก็มาหั่นนี่เป็นไก่ไก่เนื้อ
ตอนแรกบอกพี่เจี๊ยบให้ทอดทั้งตัวแล้วพี่เจี๊ยบไม่เอาอ่ะ
มันยังไงอ่ะเดี๋ยวลูกค้ามาลูกค้าจะตกใจไง
ถ้าทำเนี่ยเป็นเจ้าแรกในไทยเลยนะ
ทำไม ใช่เป็นเจ้าเล่นในไทยไก่ทอดทั้งตัว
ไก่ทอดตัวไม่ทำอ่ะ
ไม่เอาก่อนอื่นเราก็จะมาผัดเม็ดผักชีใบเม็ดยี่หร่าแล้วก็พริกไทยขาวให้มันมีกลิ่นหอมขึ้นมา
ใช้ไฟอ่อน
ใช้ไฟอ่อน
เพราะว่าเม็ดพวกนี้มันไหม้ไวไหม้ง่ายไก่หนึ่งตัวใส่ไปแล้วหนึ่งห่อพอไหมห่อหนึ่ง
อุ๊ย ไม่พอไม่พอไม่พอเราเน้นเน้นความหอมแล้วก็เม็ดยี่หร่าประมาณสองช้อนชาสองช้อน
โอ้โหนี่เครื่องแบบแน่นๆเลยใช่ไหม
นี่สองช้อน ใช่เครื่องแน่น
อืมอ้าว
แล้วก็เม็ดผักชี
ก็พริกไทยใบยี่หร่าเม็ดผักชี
เม็ดผักชีสามช้อน
อ่า นี่มันจะได้กลิ่นเครื่องแกงใต้เลยไหมเนี่ย
ไม่มันจะได้กลิ่นเครื่องเทศไม่ใช่เครื่องแกงพูดผิดแล้ว
น่ะ จริงไหมเนี่ยไก่ทอดหาดใหญ่มีแค่เครื่องเทศแต่ไม่มีเครื่องแกงเหรอ
พูดผิด ไม่มีก็คั่วให้มันหอมๆแม่ค้าว่าเนี่ยมันน่าจะหอมนานนะเพราะว่าลมมันมาไม่มีเชงไงพ่อค้า
อ่ะเปลี่ยนเตาเปลี่ยนเตาเปลี่ยนเตากันนะครับทุกคน
Twelve seconds later.
เฮงอ่ะ
เป็นไร
กระทะ กระทะนาบขาตัวเอง
คนอะไรถือกระทะให้น้ำขาตัวเองได้
โอ้โห ที่แดงจริงแดง เนี่ย
เปลี่ยนเตาแป๊บเดียวพวกกระทะนาบขาตัวเองซะแล้ว
โอ้ ตื่นตื่นเลยตื่นเลย
อ่ะคั่วไฟคั่วไฟ
อ่าเราก็มาคั่วให้มันร้อนคั่วให้กลิ่นมันออกให้มันร้อนร้อนคั่ว
กินออกยังเฮ้ยเริ่มมีกลิ่นแล้วนี่ไม่ได้คั่วไปคั่วไปได้ยินว่าอะไรนะ
จะเสร็จแล้วหอมแล้ว
จะเสร็จแล้วเหรอโห
เพราะว่าเราเอาแค่ความหอมของมันให้มันละอุ
เฮ้ยแต่หอมจริงหอมมากเลยอ่ะ
หอมไหมแล้วก็พักไว้ให้มันอุ่นๆนิดนึงระหว่างนี้พี่เจี๊ยบขอปอกกระเทียมแป๊บนึงนะจ๊ะ
กว่าจะได้หมักนี่ผ่านในครึ่งวันก็มาแล้ว
เดี๋ยวลูกค้ามาอีกแน่เลยอ่ะ
โอ้โหนี่ลูกค้ามาจะกลับอยู่แล้ว
นี่อีกแล้ว ใช่
อ่าโอเคไปเดี๋ยวหมักไก่ก่อน
มาแล้วก็มาถึงเวลาโขลกทุกอย่าง
เดี๋ยวนะเอาทุกอย่างโขกลงมาเลยเหรอ
ใช่เดี๋ยวเอาอันนี้
โขกเม็ดอุปกรณ์พวกนี้ก่อน
ใช่จ้ะ
ป๊าบเข้าไปโอ้โหเครื่องเคียงเยอะมาก
ใส่เข้าไป พอแหลกก่อนนะ
เฮ้ย
พอโขลกอันนี้พอแหลกแล้วก็ใส่กระเทียมไปเลยจ้า
อ๋อนี่ โอ้โหโอ้โหโขกเข้าไป
มันไม่สะใจเลย
มันไม่เหมือนโคกหินใช่ไหมนี่มาเปิดร้านในป่ามันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะนี่ อ้าวโขกละเอียดยังไม่ละเอียดเลยอ่ะงั้นพี่ขอตัวไปช่วยพี่เจี๊ยบโขกก่อนโขกให้มัน
ยัง พอแหลก
โอ้
เพราะว่าถ้าเป็นโคกหินมันจะละเอียดกว่านี้
อันนี้มันเป็นโคก
คลุกตำส้มตำไม่ได้
ลำบากนิดนึง
ใช่ หอมมากเลยคุณ
ไปใส่เข้าไป
แล้วก็คลุก
ไก่ที่เราเลือกใช้วันนี้ก็เป็นไก่เนื้อนะครับทุกคนแป้งก็ยังไม่ใส่แป้งใส่ตอนทอดใช่ไหมหรือว่าเขาใส่หมักใส่ลงไปเลย
หมักตัวนี้ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งให้มันเข้าเนื้อ
อ๋อ และไอ้ที่เหลืองๆอ่ะมันมันคืออะไร
แล้วแต่บางคนก็ใส่เป็นผงขมิ้นนิดหน่อยแต่รอบนี้พี่เจี๊ยบไม่ได้เอาผงขมิ้นมา
เพื่อ ใส่ผงขมิ้นเพื่อให้ออกสีนิดหน่อย
น่ากินนะ
มันจะอร่อยไม่อร่อยก็อยู่ที่นี่แหละ
เราก็มาใส่นี่
เดี๋ยวเราต้องรีบแล้วนะเพราะว่าข้าวเหนียวอะข้าวเหนียวยังไม่ได้นึ่งเลยนะมีไก่ทอดไม่มีข้าวเหนียวได้ไง
ใช่เพราะว่า ใช่ ต้องถูกต้อง
ป่านนี้ข้าวเหนียวไม่แฉะหมดแล้วเหรอ
ใส่ไปประมาณสองสามช้อนน้ำปลา
อ๋อใส่น้ำปลาลงไป
ผงปรุงรส
เข้าไป
สองช้อน เสร็จแล้วน้ำตาลใส่น้ำตาลไปประมาณสองช้อน
รู้เรื่อง อ่ะคลุกเคล้าให้เข้ากัน
แล้วเราก็เอาแป้งโรยเข้าไปลงไปในนี้เลยคลุกเข้าไปทีหลังแต่เราแค่พักทิ้งไอ้พวกเม็ดผักชีอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ อ่ะโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนั้นตอนนี้หมักไว้ก่อนไป นึ่งข้าวเหนียวกันดีกว่า
ใช่ไปนึ่งข้าวเหนียวก่อนไป
นึ่งข้าวเหนียวใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับเรานึ่งข้าวเหนียว
เอาเร็วเลยเร็วเลยเป็นไง
แล้ว
เดี๋ยวมาดูข้าวเหนียวสุกกันนะครับรอข้าวเหนียวสุกครับข้าวเหนียวไก่
ไห่หาดใหญ่
อะไร
ไก่ทอดหาดใหญ่
Three twenty-eight A M.
อ่ะถึงขั้นตอนไหนแล้วครับ
เจียวหอมเจียว
แล้วทำไมต้องนิ่งทำไมต้องเข้ม
หนีไปแป๊บเดียวบอกให้เฝ้าหน่อย คิดดูดิ
หยิบหอมเจียวให้ เอฟ ซี ดู
ดูนี่หอมเจียวพี่ชาตินี่เขาไม่ได้เรียกว่าหอมเจียวแล้วโอ้โห
หอมเผาอร่อยอ่ะ
หืมขมเลย
โอเคโอเค
บอกให้รอแป๊บเดียวบอกให้ให้ให้เฝ้าให้เฝ้าขอปวดท้องขอไปเข้าห้องน้ำกลับมานะหอมเจียวไหมตะกิดตะกิดอยู่แล้วเจียวว่ามันต้องไหมแน่
คนไม่เคยทำให้คนมาทำ
ดีนะเป็นสองก๊อก หอมเจียวไม่งั้นนะสาตั้งใจเนี่ยแบบหอมเจียวอ่ะกินกับไก่นะเป็นอะไรที่ฟินมากอ่ะน้อง
โอเคไก่ทอดหาดใหญ่ไม่ต้องมีหอมเจียว
ใช่
อืม
ไม่มีน้ำจิ้มแต่มีหอมเจียวนี่คือฟินเลย
นี่เรามีอีกมีมีชุดหนึ่งอยู่ในหม้อโอเคโอเค
หน้าแบบ ถีบลงคลองจริงๆเลย
โอเคโอเคอ่าขั้นตอนต่อไปทำอะไรคะ
ผสมแป้งคลุกในนี้แล้วก็จะได้ไปทอด
ส่วนผสมมีอะไรมั่ง
แป้งข้าวเจ้าสามถ้วย
ใส่โอ้ยใส่ไปในนี้เลยเหรอ
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
อ่ะแป้งข้าวเจ้าสามถ้วยผสมลงไปในไก่เลยแล้วก็
ก็แป้งสาลี
แป้งสาลีหนึ่งถ้วย
สอง
อ่ะอย่างนี้ก็ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เติมน้ำด้วยใช่ไหมเพื่อให้แป้งมันเกาะใช่ไหม
ใช่ ใช่จ้ะ
อืม
ช่วยแป้งช่วยแป้งละลาย
อ่า อ่ะ
แล้วก็คลุก
โอ้คลุกมันก็จะเหลวๆอย่างนี้เลยนะ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยเอาแค่ให้มันเหลวๆว่ะทุกคนแต่ไม่ต้องเหลวแบบเป็นน้ำโจ๊กนะ
ไก่ทอด
ไก่ทอดแม่มาตั้งแต่เช้านี่สายแล้วนี่ยังไม่ได้กินเลย
ครัวทำเป็นหรือเปล่า
ถ้าเปิดร้านนี่ป่านนี้ไปหมดแล้วลูกค้ากลับหมดแล้ว
ไม่ ทะเลาะกับคนเจียวหอมเจียวอยู่ไหม
อ่าโอ้โห
ฝีมือผมเอง
ตายแล้ว
เนี่ยอันนั้นอันนั้นฝีมือผม
โอ้โหแล้วจะพอกินไหมเนี่ยก็ต้องผสมแป้ง
ผสมแป้งนิดหน่อยให้มันกรอบ
ต้องผสมแป้งนิดหน่อยให้มันกรอบรู้เปล่า
อ๋อนี่เป็นสูตรเห็นไหม
เพราะเคยมีแฟนเป็นเชฟอยู่
ใช่
แน่เฮ้ยว่าไปแม่ทำกับข้าวอร่อย
อ๋อ เออแม่ทำกับข้าวอร่อย
แม่แม่โบทำกับข้าวอร่อยมาก
อืม
ต้องให้แม่มาช่วยไม่งั้นไม่เสร็จนะเจี๊ยบนะ
ใช่ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปทอด
ขั้นตอนต่อไปทำอะไร
ทอดเราจะทอดแล้ว
ทอดเลยเหรอ น้ำมันร้อนยังอ่ะ
ทอดแล้วทอดแล้ว
งับ
มาตั้งแต่เช้า ยังไม่ได้เหรอ นี่นี่
ใช่
ยังยัง
นี่ไม่ได้กินข้าวเลยจะมากินเนี่ย
ใช่ ลูกค้ามาแล้วได้ข้าวเหนียวอย่างเดียวเอง
อื้อหือ
กินข้าวเหนียวไปก่อนเห็นไหมวันนี้เปิดร้านกลางตรงกลางเต็นท์จัดตรงจัดโต๊ะเต็มระบบวันนี้ขอบอก
เต็มระบบเหรอ
ใช่
นี่ไก่
อื้อหือ
เต็นท์ยืมโต๊ะยืม
ยืมหมดเลย
กระติบข้าวเหนียวยืม
ก็ว่ายิ้มตื่นมาบอกว่าโต๊ะกูหายไปไหนวะ
กระติบข้าวเหนียวยืมเตาแก๊สยืม
ยืมหมด
เราเตรียมมาพร้อมแต่ของคนอื่น
ปิดฝาเลยโอ้ยสวยเลย โอเคเนี่ยลูกค้าหิวแล้วเนี่ย
หิวมากเลยอ่ะ
กินข้าวเหนียวเปล่าแล้ว
หิวมากเลยค่ะเร็วๆค่ะ
อ๋อแล้วข้าวผัดที่บ้านก็ไม่กินมา
อันนี้เปิดไว้นาน
ไม่กินค่ะ
ครับ อ่ะเดี๋ยวรอ
รอรอรอไก่สุก
ไก่สุก
ว่าไง
เปิดร้านตั้งกี่โมงฮะ
เปิดร้านตั้งแต่เจ็ดโมงอ่ะ
นี่กี่โมงแล้วฮะ
สิบโมงแล้วครับ
ดูนี่อืม
คิดว่ามันสุกไหม
ไม่รู้เหมือนกันต้องแข่งมาดู
เพราะว่าไฟเราแบบ
ไฟไม่แรงใช่ไหม
ลมมันแรง
อืม
เดี๋ยวลองแงะเนื้อดูก่อนนะ
อ่ะเดี๋ยวลูกค้ามารอเนี่ย
สุกอยู่
สุกแต่ยังไม่จังต้องสุกจังๆกว่านี้หน่อยให้กรอบกว่านี้นิดนึงขอชิมรสชาติหน่อยไหมขอชิมมันนะทุกคน ฟังเสียงหลังกล้องนะ เฮ้ยเหมือนไก่ทอดหาดใหญ่อ่ะ
รสชาติ นะเดี๋ยวขอชิมบ้าง
อืมเฮ้ยเค็มได้หอม
อืมหอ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 มเออใช่
เฮ้ย อร่อยเลยอ่ะเดี๋ยวทอดให้กรอบกว่านี้นิดนึง
อืมก็
Eventually.
คนงานเขาออกมาตั้งแต่ตีสี่แล้วนะเนี่ยเห็นไหมเห็นทำไมเนี่ย
ใช่ กะสอง
กะสอง
ผมขายกะบ่าย
กะสองของพรุ่งนี้วะเนี่ยบ้าหรือไง
ขายขายกะบ่าย
ทำไมมันช้าขนาดนี้
ลองชิมนี่ลองชิม
นี่เหรอ
เออ
หาดใหญ่เหรอ
หาดใหญ่
โอ้ไม่ใช่หรอก
ทำไมอ่ะ
หาดใหญ่ต้องเหนียวอันนี้กรอบนี่อะไรเนี่ยมีสองรสชาติให้เลือกเหรออันนี้ช็อกโก้เหรอ
เออ
อันนี้คาราเมลไง เอาดิเอาดิเอาดิไหนลองดิอ่ะไม่มีน้ำจิ้มเหรอ
ไม่มี
ไม่มี
เป็นไงรสชาติ
อืมโอ้มีกลิ่นอะไรด้วยเดี๋ยวนะ
นี่ล่ะ
ไม่ใช่
พริกไทยดำ
ไม่ใช่
รากผักชี
ไม่ใช่
หี
ไม่ใช่กลิ่นเครื่องเทศอะไรอ่ะใส่เครื่องเทศอะไรอ่ะ
อ่ายี่ล่ะ
ไม่ใช่
เถียงคนใส่อีกเดี๋ยวกูนวดให้
ยี่หร่าเหรอ
เม็ดยี่หร่า
กลิ่นเหมือนข้าวไอเนี่ยข้าวหมกไก่อ่ะ
แค่นั้นแหละยี่หร่า
ยี่หร่าเหรอ
เออ
เหรอ
กางเต็นท์มาให้นู่นแล้วเดี๋ยวไปรอชิมตอนในเต็นท์นู่น
อืม
เดี๋ยวรอทอดให้เสร็จก่อนเสร็จยังเนี่ย
เสร็จแล้ว
ลูกค้ากลับบ้านไปหมดแล้วโอ้โห
มีลูกค้าเวีย
มีถ้วยเอ้ยมีส้มตำด้วยไหมเหรอ
มีมีมี ส้มตำรอบบ่าย
โอ้โห เมนูใหญ่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณลูกค้าแดกข้าวเซเว่นด้วย
นี่ใครสั่งอะไรมาฮะ
เป็นเมนูเปิดพิสดาร
นี่
โอ้โห ผมไม่ได้สั่งนะฮะ
เป็นของสมน้ำหน้าคนจากทางรีสอร์ทเรา
น่าจะสมน้ำหน้าจริงๆแล้วฮะดำขนาดนี้
ไปลองชิมลองชิม
ไฟแรงใช่ไหมฮะ
อ่าไม่ใช่ไฟแรงครับไฟอ่อนจะทอดนาน
มีปีกมีน่อง
นี่ดีกว่าไหนน่องไหนน่อง
นี่น่อง
โอ้โหน่องใหญ่อะตัวตัวมีร้านไก่ทอดหาดใหญ่มาขายแถวนี้เว้ย
มาเลย
มาเร็ว
มาครับ
แม่
มีมีไก่ทอดมาขายแม่
สูตรมาจากใต้แท้เลยนะ
กรอบกว่าหาดใหญ่ทั่วไปไหนน้ำจิ้มอ่ะ
น้ำจิ้มไม่มี
วันนี้ไม่มีน้ำจิ้ม
อ้าวไม่สั่งน้ำจิ้มเมื่อกี้
ไม่ของอร่อยมันก็จะมีไม่ต้องใช้น้ำจิ้ม
ชิมดูรสชาติ
แล้วบอกวันนี้พ่อไม่อยู่ชิมแทนหน่อยนี่
อร่อย
เป็นไงครับ
อร่อยท่านพ่อต้องเล่นหน้า
อ๋อใช่ใช่เล่นหน้าเล่นตาหน่อยแล้วก็จะแบบ
พ่อทำแบบนั้น
เดี๋ยวนี้เล่นเยอะ
เดี๋ยวพ่อมากูจะให้ตบ
แม่มาชิมแม่มาชิม
อร่อยอร่อยอร่อย
ป้าศูนย์มาเร็วไก่
หอมหอมเหมือนข้าวหมกไก่อ่ะ
แม่ครัวลองชิมนี่รสชาติเป็นไงบ้าง
เป็นไงแม่
แม่เป็นไง
แม่เป็นไง
แม่กินแป้ง
ลากหาดใหญ่มาเปิดที่เมืองกาญเลยนะ
ขนาดแป้งอร่อยขนาดนี้แล้วเนื้อจะอร่อยขนาด
เป็นไง
ใช่แม่
เป็นไงโอ้โห
ลองเลยป้าลองเลย
นี่อาณาจักรออส
มีขายทุกอย่างอ่ะครับสรรร้านที่ดีที่สุด
อ่า
อาหารที่อร่อยที่สุดเอามาขายที่นี่ใครจะซื้อไม่ซื้อไม่สนกูแดกกันเอง
กินหลายๆคนมันอร่อยอ่ะ
อร่อยใช่ไหม
เดี๋ยวเต็นท์อ่ะเอามากางให้คนในนี้ไม่ใช่คนไทย
เป็นกลางให้ทางกล้อง
นี่ลมดี
ร้อนอ่ะ
คนทำชิวยังคนทำ
บอกเลยว่าอร่อยมากครับ
วันนี้สนุกสนานกับการทำไก่ย่างมึงรู้ไหมกูมาตั้งแต่กี่โมง
ตีสี่ไง
มาตั้งแต่เช้าเลย และกูมาเจ้าแรกเลยในไร่เนี้ย
นี่จะเที่ยงแล้วเพิ่งจะได้แดกไม่รู้ไปฆ่าเชือดไก่หรือเปล่า
ไก่กันอยู่
นึกว่ารอไก่ฟักไข่
มาถึงแล้ว
รอกันก่อน ว่าตัว กำลังเช้ามืดเลย
โอเค ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Hwanjeab Channel ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้พี่เจี๊ยบด้วยจะได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีก
ไก่หาดใหญ่ต้องกินกับน้ำสมุนไพรของหาดใหญ่
โอ้โหสมัย
โอ้ยยิ้มเอาไป
ข้างหน้าเมนูอะไรพี่
เอาเมนูเป็นต้มๆบ้างดีกว่า
เออเป็นต้ม
ใช่
ต้มแซ่บต้มส้มต้ม
ต้มใต้อะต้มใต้อะ
โอเค อย่าลืมฝากเพจพี่แกงด้วยนะคะ ไปสั่งกันได้ที่เพจ Hwanjeab shop ได้เลยค่ะ หรือจะง่ายก็คือลิงก์ใต้คลิปนี้เลย
โอเค แล้วก็น้ำยาเคซี่คาร์นะครับ
ใช่ น้ำยาเคซี่คาร์อย่าลืมไปสั่งที่เพจเคซี่คาร์ลิงก์ใต้คลิปนี้ก็มีเหมือนกัน
โอเค
ทุกอย่าง
ไปวันนี้ไปก่อน
วันนี้
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย